ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกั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 บ หนุ่มหน้ามนคนหน้าเหมือนสเตฟาน เขาเป็นใครไม่มีใครรู้ขณะตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ที่แน่ๆ เขารู้เลยว่าเลขงวดนี้เด่นและเด็ดตัวไหน เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาท่านที่อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีท่านผู้โชคดีทั้งหลาย เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาถือเสื่อถือหมอนกันเข้ามาจับจองที่นั่งได้แล้วนะครับแล้วก็เชิญไปพบกับเขาคนนี้ กันได้ เลยนะครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับนะนะครับหายหน้าหายตาไปนะครับ เป็นปีนะครับเออไม่ถึงขนาดนั้นนะครับหายไปสามวันนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่านะนะครับ ก็ ก็ผ่านไปก็ได้พักผ่อนแล้วนะครับเนาะนะครับสามวันนะครับที่พักไปนะครับสำหรับฮานอยนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับคิดถึงนะครับไม่ได้ทำ เคยทำทุกวันนะครับก็หยุดไปก็ติดเหงาๆอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับ อ่ามาแล้วครับสมองปลอดโปร่งโล่งเลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและดูจากสถิติหวยที่ออกมีสติในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม ก็ นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับลืมกันแล้วมั้งเนี่ยเออนะครับเนาะ ทิ้งกันไปแล้วมั้งเนี่ยคงไม่มีใครดูแล้วมั้งเนี่ย นะนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับข้างล่างไว้ด้วยนะครับเนาะอ่านะครับก็วันนี้นะครับ ก็จะเป็นในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเนาะแนวทางของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมสิ้นเดือนแล้วนะครับสิ้นเดือนแล้วใกล้จะถึงวันที่หนึ่งแล้วนะครับนะครับเดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเอาแนวทาง สำหรับหวยไทยนะครับมาให้ดูกันนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนั่นนะครับ มาดูกันนะครับ อืมนะครับเดี๋ยวมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็สำหรับที่หายไป หลายวันนะครับก็อาจจะไปคิดสูตรใหม่มาบ้างครับคิดสูตรอีกแล้วเนี่ย ก็ ก็ไม่ค่อยได้คิดแล้วครับก็หยุดไปนะครับสามวันนะครับก็ ก็พอจะมีแนวทางมาให้ทุกท่านอยู่บ้างนะครับสำหรับ เลขเด่นตัวเด่นนะครับ ก็ มี สมาชิกนะครับที่ถามกันเข้ามาเนาะอ่านะครับก็หายไปไหนหายไปไหนนะครับก็พักผ่อนนะครับตรงนี้ หยุดบ้างนะครับเนาะ ทำมาทุกวันก็สมองก็คิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็หยุดไปก็สมองโล่งนะครับช่วงนี้โล่งจนไม่รู้จะคิดอะไรแล้วครับตอนนี้อ่านะครับก็คิดได้แต่ตัวเลขนะครับช่วงนี้ ก็สำหรับในวันนี้นะครับเลขฮานอยพิเศษนะครับ ก็ช่วงนี้เห็นว่าออกมาแต่ตัวเดิมๆใช่ไหมครับ ทั้งพิเศษแล้วก็ปกตินะครับ นะ เตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมดินสอไว้นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับที่ออกรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็จะมีเด่นนะครับ ก็จะเป็นเด่น เก้าแล้วก็เด่นแปดนะครับ อ่านะครับ ถามว่าผมชอบตัวไหนนะครับเน้นตัวเดียวให้หน่อยนะครับก็เน้นให้นะครับไม่รู้ว่าจะมาตัวเน้นหรือไม่มาตัวเน้นนะครับ ก็จะเป็นเด่น แปดนะครับ นะเน้นเด่นแปดนะครับ นี่นะครับ ก็ใครชอบรูดก็รูดไปเลยนะครับเนาะนะครับหรือนะครับเดี๋ยวผมจับให้สักแปดคู่นะครับ แปดคู่ก็จะมีนะครับ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสองนะครับผมนะครับ จบไปนะครับก็จะเป็นแปดคู่นะครับแปดคู่ที่ผมคัดแล้วคัดอีกคัดไปแล้วคัดอีกนะครับคัดอะไรนักหนาล่ะก็ถ้าไม่มาในแปดคู่นี้นะครับก็จะอาจจะเป็นตัวกันสองตัวนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นเก้าหกนะครับ แล้วก็แปดหกนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ สำหรับในหลักร้อยล่ะหลักร้อยนะครับงวดนี้ผม ตัดไปตัวไหนตัวหนึ่งก็จะเสียดายนะครับ หลักร้อยก็ได้ห้ากับหกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับให้นะครับสักหกชุดนะครับ ก็จะเป็นหก เก้าสอง หก แปดหนึ่ง หก แปด ศูนย์ ห้า เก้าเจ็ด ห้า เก้า หก ห้า แปด เจ็ดนะครับนี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับที่ออก สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับก็หยุดไปหลายวันก็ขอให้มาเฮงงวดนี้แล้วนะครับเนาะอ่านะครับ จบไปนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะก็ ถ้าไม่ถูกใจสามตัวนะครับก็เอาหลักร้อยนะครับไปจับกับสองตัวที่ผมให้ไปนะครับก็ได้นะครับ สำหรับในสูตรผมก็ บางท่านอาจจะสงสัยว่าผมใช้สูตรไหนครับใช้สูตรเดิมๆนั่นแหละครับก่อนหน้านี้นะครับ สูตรก็ เพราะว่ามันจะเข้าเริ่มจะเข้ามาช่วงสูตรนี้แล้วครับที่มันเข้าไปนะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงการคำนวณครับแล้วก็ดูสถิตินะครับที่เคยออกนะครับ ย้อนย้อนหลังไปนั่นแหละครับก็ อาจจะมีเข้านะครับเข้าถ้างวดไหนเข้านะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้างวดไหนหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับจะพยายามนะครับทำให้ถูกใจทุกท่านนะครับแต่อาจจะไม่ถูกใจทุกคนทุกท่านนะครับก็อาจจะมีคนชอบนะครับแล้วก็คนไม่ชอบนะครับปะปนกันไปนะครับ ก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเชื่อว่านะครับ ถ้า เรานะครับ ได้ร่วมทำบุญแล้วเนาะเราก็คงจะโชคดีด้วยกันนะครับช่วงนี้ก็อ่านะครับดวงก็น่าจะเริ่มมาแล้วมั้งครับเนาะอ่าครับก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีก็แล้วกันนะครับในวันนี้นะครับสำหรับฮานอยปกตินะครับที่ออกรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็จะเป็นเด่น แปดนะครับแล้วก็เด่นเจ็ด ถามว่านะครับผมชอบตัวไหนนะครับ เอาตัวเดิมไปเลย นะแปดนะครับ จับคู่นะครับก็จะเป็น แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ แปดคู่นะครับผ่านไปนะครับเนาะนะ หรือถ้าไม่มาในแปดคู่นี้นะครับก็จะเป็นตัวกันนะครับ สองตัวนี้ก็คือแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามนะครับ นะจบไปนะครับสำหรับสองตัวนะครับ สามตัว วันนี้ชอบ หนึ่งตัวเดียวเลยนะครับเลขหนึ่งนะครับหลักร้อยนะครับ ก็นำหลักร้อยไปจับกับสองตัวที่ผมให้ไปนะครับหรือหรือ หรือนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้นะครับสัก สามสี่ ชุดเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งแปดเก้านะครับ หนึ่ง เจ็ดสองนะครับ หนึ่ง แปดเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ ห้านะครับก็จบ ครบทุกฮานอยนะครับเพราะว่าผมให้มาให้แค่สองฮานอยนะครับสองก็พอนะครับไม่ต้องไป เอาเยอะนะครับเรากินน้อยๆครับ น้อยๆแต่ นานๆนะครับเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่านะครับก็หวังว่าขอให้มาแล้วนะครับเนาะในงวดนี้นะครับก็หยุดไปสามวันนะครับก็น่าจะ มาได้แล้วนะครับเนาะอ่าเราก็หยุดพักผ่อนไปนะครับก็เป็นไงบ้างครับสบายดีกันไหมครับ สามสี่ วันนี้ใครโชคดีไม่โชคดียังไงบ้างครับก็ หวังว่านะครับก็คงจะไม่ลืมกันนะครับหายไปก็ ไม่กี่วันนะครับเนาะ ก็สำหรับในแนวทางวันนี้นะครับก็จบทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับถ้าในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับต้องกราบขอโทษด้วยนะครับมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับก็ ผมเชื่อว่านะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับก็คงจะเข้าใจนะครับเนาะอาจจะมีเข้า นะครับแล้วก็มีหลุดนะครับถ้าเข้าผมก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าหลุดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกคนทุก ท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับใครว่างนะครับก็ ลืมไปทำบุญนะครับ จะได้เสริมดวงนะครับเสริมบารมีนะครับจะได้เสริมดวงนั่นแหละครับ ผมเชื่อว่านะครับเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะครับเราถึงจะเป็น ผู้รับนะครับผมก็บอกหลายๆคลิปแล้วนะครับเนาะเราต้องเป็นคนให้ก่อนนะครับเราถึงจะเป็นผู้รับนะครับ ต้องให้ไปก่อนนะครับให้แบบไม่ต้องหวังผลตอบแทนนะครับอาจจะยังไม่ได้ตอนนี้นะครับก็วันข้างหน้านะครับได้แน่นอนนะครับนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับจากที่ ประสบการณ์นะครับที่ผมผ่านๆมานะครับเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะครับที่ผมพูดไปนะครับก็นะนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีในงวดของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ